สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ห้าเมษายนปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือเจ็ดกับศูนย์ หนึ่งกับสี่นะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะ เจ็ดศูนย์สี่ หนึ่งสี่สอง ศูนย์สี่สอง ห้าเจ็ดศูนย์เนาะ เราให้ไปสองแนวทางเด้อห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ หนึ่งกับสี่เนาะ เพื่อนๆก็จับหันเอาเด้อ เจ็ดกับศูนย์มาเหมือนกันต่างกันหนึ่งกับสี่ ห้ากับแปดเนาะ ก็ศูนย์ห้าแปด เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่ ห้าเจ็ดหนึ่งเนาะ อย่าลืมลาวพัฒนาลาว วี ไอ พี ลาวเฉพาะกิจเด้อวันนี้เลขมันมาอยู่ในเครือเดียวกันนะวันนี้ สามัคคี วี กับสามัคคีธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ จับคู่ลุ้นเอาเด้อไม่ต้องไปลุ่งไปลูดมันเปลืองตังค์หรอก ง่ายสั้นๆนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ